สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโชว์ความลิงของปื้มปามครับ โชว์ความลิงของปื้มปามครับผม นี่ นี่ครับความลิงลิงครับ ความลิงลิงคือไม่อยู่นิ่งครับผม ตอนนี้เรายังควบคุมอะไรไม่ได้ครับ ต้องตามใจท่านก่อนครับ นี่ท่านต้องการเล่นครับตอนนี้ครับ ท่านต้องการเล่นครับ นี่หมาดื้อสองจอม อู้ หนังสือนิทานไม่อันขาดหรือยังเนี่ย อึ๊บ ปื้มปามครับไม่อันเล่านิทานให้ฟังครับอือนี่ดูทานครับ
บ่เห็นบ่นิทานอีหยังบ่หิวซ้ำหิวแล้วบ่
เขาอัดวิดีโออยู่ครับคุณยายครับไม่เหม็นครับอยู่ไกลๆครับผม ลูกแคทกับสุนัขจิ้งจอก วันหนึ่งลูกแมวกำลังคุยกับสุนัขจิ้งจอกอยู่ใต้ต้นไม้ เอ๊ะนี่ไงนี่ไงนี่สุนัขจิ้งจอกนี่ลูกแมวครับ ลูกสุนัขจิ้งจอกสีส้มๆครับ ลูกแมวสีออกม่วงๆครับผม สุนัขจิ้งจอกคุยโวกับลูกแมวด้วยความภูมิใจว่า ฮ่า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 ในป่าแห่งนี้ข้าไม่เคยต้องเกรงกลัวใครเลยแม้แต่ราชสีห์ เพราะข้ามีทักษะนับร้อยนับพัน ครับผมที่จะเอาตัวรอดจากอันตรายได้ไงล่ะ นี่หนูก็อ่านกับแม่ใช่ไหมคะเพื่อนเก่ง ลูกแมวผู้ไร้เดียงสาพูดกับสุนัขจิ้งจอกว่าโอ้ ท่านช่างเก่งจริงๆผิดกับข้าที่ทำได้แค่เอาตัวรอดไปอยู่บนที่สูงเมื่ออันตรายมาเยือนเท่านั้น ครับผม จากนั้นสุนัขจิ้งจอกก็คุยโวถึงทฤษฎีและพิธีการต่างๆนานา ในการเอาตัวรอดของมัน โดยมีเหล่าหมาล่าเนื้อที่แอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้กำลังรอจังหวะจู่โจมมันอยู่นั่นเองครับ ว้า ว้า ชอบไหมลูกชอบไหมนี่หมาออกมาแล้วครับอู้มาตัวโตเลยครับทันใดนั้นเอง เจ้าหมาล่าเนื้อ ก็กระโจนออกมาจากพุ่มไม้ที่ซ่อนอยู่ตรง หน้าเข้าจู่โจมทันทีว้า ว้า ว้าว้าบึ้มบ้ามกลัวไหมลูกกลัวไหมกลัวไหม มามาแล้วครับว้าวจุนัขจิ้งจอกกับเหมียวตัวตกใจกระโดดหนีไปในทันที นู้ลูกเหมียวเห็นทีท่าเช่นนั้นก็เลยกระโดดไปบนยอดไม้ในขณะที่จิ้งจอกคิดหาวิธีเอาตัวรอดอยู่นั่นเอง ลูกเหมียวหนีพ้นจากกรงเล็บอันแหลมคมของหมาล่าเนื้อ ในขณะจิ้งจอกเนี่ย โอ้ยผู้อวดรู้ก็กลายเป็นอาหารในทันทีเลยครับว้ายเราจะอวดรู้ไม่ได้นะลูกเราต้องจุ๊ๆไว้ บางเรื่องเราต้องเอาตัวรอดลูกเราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องไปก็ได้นะครับ เออนี่นะเมียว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  เมียว อู้ นี่เมียวเมียวนี่หมาลูกหมาหมาห้องห้อง ห้อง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  หมาห้องห้องห้องหมาแล้วก็ หมากินพุงลูกหมากินพุงครับ อืมหมากินพุงครับผม หมากินพุงครับมาเร็วเออ เอออ่ะ บูบูลูกบูบู บูบู นี่หนูจะอ่านหนังสือเองเหรอครับลูก หนูจะอ่านหนังสือเองเหรอครับบูบูลูกบูบู เออบูบู นี่เสียงอะไรเอ่ย บูบู บูบู บูบูครับบูบูครับ บูบูครับดูสิไหนใครเอ่ยดูสิใครเอ่ย บูบู ดูสิใครเอ่ย ดูสิใครมาเอ่ย
คุยคุย
ดูสิใครเอ
คุณยาย่มา
ยบูบู อุ้ยกลัวหมาลูกกลัวหมาห้อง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 เอ้ยยะ ยะยะ บูบู นี่บูบู บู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  อู้เล็บฉีกแล้วลูกเล็บฉีกแล้วคุณยายครับเล็บหนูฉีกครับ คุณยายครับเล็บปื้มป้ามฉีกครับผม ปื้มป้ามจะเล่นเหรอครับจะเล่นครับ เล็บปื้มป้ามฉีกครับคุณยายครับ เล็บปื้มป้ามฉีกครับขอกรรไกรตัดเล็บหน่อยครับผม
จะได้
ว้ายกรรไกรตัดเล็บอยู่ตรงนี้ครับว้ายปื้มป้ามครับเล็บฉีกครับแม่ตัดเล็บให้ครับตัดเล็บครับ อืมอืมอืมโอ้ตัดเล็บตัดเล็บตัดเอ้ยตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บว้ายคนเก่งคนเก่งคนเก่งตัดเล็บตัดเล็บ
อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพักเดี๋ยวนะ
โอ้ตัดเล็บตัดเล็บ เล็บจิกเล็บจิกเล็บจิกตัดเล็บตัดเล็บอุ้ยตัดเล็บตัดเล็บ เออเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ยามได้ที่สี่เสีย
<laughs> เล็บฉีกครับ
มาอยู่เชื่อ มือบ้าง
เล็บฉีกครับ อ่ะลูกแม่น้องให้ลูกแม่น้องให้
มา
นี่ความชนระดับไหนลูกระดับเริ่มต้นครับ ระดับเริ่มต้นครับบืนบืนลูกบืนบืน
มาอยู่เชื่อ เบียนอยู่บ้านไหน
อ่าลูกบืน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 อ่าลูกเล่นลูกเล่นเล่นครับเล่นครับครับผมครับผมอู้หนังสือหนังหนูยังยกได้เหรอลูก บืนบืนครับนี่ครับนี่ครับนี่ดูครับความดื้อของคนครับ คนตัวน้อยนี่ครับความดื้อครับ บืนบืนหนูอ่านหนังสืออะไรครับนี่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิครับ หนูอ่านหนังสือครับหนูอ่านหนังสือครับผม หนังสือพี่นิทานครับ อ่านพี่นิทานครับผมอ่านออกไหมนะลูกนี่นี่อ่านออกไหมนี่อ่านออกไหม อ่านออกไหมเอ่ย อ่านออกไหมครับไหนดูสิเปิดดูสิครับ เปิดดูข้างในสิครับ <laughs> เปิดดูข้างในสิครับผม ช่องขายันช่องขายัน เปิดดูข้างในสิครับ ช่องขายันครับบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนครับพอแล้วครับพอแล้วครับให้ให้ดูความดื้อพอประมาณครับความดื้อประมาณนี้แหละครับเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับผม เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ ว้าวว้ายจะชนแล้วครับลูก จะชนแล้วครับนี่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 เรามาดูอุ้ยดูอะไรนี่ขุนนางกับช่างฟอกหนัง เออน้องปื้มจะอ่านนิทานว้ายอันนี้มันพังนิทานแล้วครับ นกกระเรียนครับหุ่นไล่กาครับชาวไร่ครับผม ชาวไร่กับนกกระเรียนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูกเราจะปิดคลิปแล้วครับ ขอเชิญชมความดื้อของปื้มป้ามในคลิปใหม่ครับนี่ครับ ดื้อว้าว บ๊ายบายครับ